ออกใหม่ 600,000 วันนี้ราคาเหลือแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นกับคันนี้เลย Toyota ยาริส รถปี 2015 เลขไมล์แค่ 100,000 โล วันนี้น้องให้อะไรกันบ้าง เดี๋ยวแพมพามาดูรีวิวรายละเอียดรอบคันสำหรับใครที่สนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลย หรืออยากดูรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะขับในเมือง หรือเดินทางต่างจังหวัดคันนี้บอกเลยนะว่าน้องตอบโจทย์อย่างมากนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota ยาริส รถเก๋งเล็กเครื่อง 1,200 นะคะ รถเก๋งเล็ก 5 ประตูนะคะ ในส่วนของ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอก ไม่ว่าจะเดินทางในเมืองเดินทางกลางคืนกลางวันนะคะ มองเห็นทางชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ กระจังหน้าตัวนี้ให้มาเป็นสีเทาค่ะตัดมาพร้อมกับโลโก้ Toyota ตัดกับตัวรถสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าด้านข้างคู่กัน ตัวยางให้มาเป็นยางปี 2022 ค่ะ ล้อแม็กเป็นขอบ 15 นะคะ ล้อแม็กสีเทานะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงสวยตัดกันมากๆ ชุดสเกิร์ตตรงนี้แต่งมาให้เรียบร้อยรอบคันแล้ว กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้มาเป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แต่เนื่องว่าจากเป็นรถปีเก่านะคะ อาจจะยังไม่ได้มีการปรับโดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเข้าดูภายในตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนเข้าไปด้านในค่ะ บอกเลยนะว่าคันนี้กุญแจให้มาเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกจากด้านนอกแบบนี้ได้เลย เมื่อเราถือกุญแจอยู่นะคะ และกดล็อก เสียงก็จะมีสัญญาณเตือนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า เปิดเข้ามาภายในตัวรถสิ่งแรกที่พบเลยนะคะ คือแอร์เย็นและเพลงเพราะมากนะคะสำหรับคันนี้ตัวเบาะนะน้องให้มาเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลย
ทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้อยู่ไปก็
คอนโซลหน้าตัวนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ หน้าจอเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถเชื่อม YouTube นะคะ ฟังวิทยุหรือเปิดเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ลูกค้าฟังเพลงได้เช่นกันนะคะ ตัวแอร์ก็ปรับระดับได้จาก 3 ช่องนี้เลยนะคะ คันนี้เกียร์ให้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือเป็นเบรกมืออัตโนมัติ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ให้มาเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ลูกค้าเป็นตัวสามารถปรับปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ จากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวแตรก็สามารถบีบดัง นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกคันนี้เลขไมล์แค่ 124,000 โลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ แต่ต้องแจ้งก่อนนะว่ารถทางร้านเราไม่มีปรับไมล์ไม่มีกอไมล์เป็นเลขไมล์แท้นะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้ก็ใหม่ๆกริบๆเลยนะ นี่ไฟตัวนี้ก็เป็นไฟแสงสีฟ้า นะคะ ตัวนี้ด้านข้างนะ ด้านหน้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างกันขนาดไหน ก่อนลงไปจากตัวรถนะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่าตัวนี้ในส่วนของการล็อกรถนะคะ สามารถกดล็อกจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ เป็นปรับล็อกอัตโนมัติเลยนะคะ ในส่วนของกระจกก็สามารถปรับจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ หน้าข้างๆนะคะ ด้านหลังก็กดปรับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่า เปิดประตูเข้ามาที่ด้านหลังค่ะ บอกเลยนะว่าน้องเก๋งเล็กคันนี้ยาริสคันนี้น้องแดงของเรานะคะ ถึงแม้จะเป็นเก๋งเล็กเครื่อง 1.2 แต่ด้านหลังก็นั่งสะดวกสบายนะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 5 คนเลยนะคะ หรือถ้ามีเพื่อนเยอะนั่งอีก 6 คนก็ยังสามารถเพิ่มได้อีกเช่นกันนะคะ ลูกค้าด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แอร์เย็นมาถึงด้านหลังเลยนะคันนี้ รับรองว่าซื้อไปคุ้มอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ในราคาแค่ 300,000 กว่าบาท และท้ายที่สุดนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ เวลาเปิดก็สามารถเลื่อนมือสอดมือเข้าไปนะคะ เลื่อนเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังนะอย่างที่บอกคันนี้ไม่ว่าจะเดินทางในเมือง หรือขับกลับต่างจังหวัดนะคะ ก็ยังสามารถตอบโจทย์ทั้ง2แบบเลยนะคะ ด้านหลังก็สามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้อีก แบบนี้เลย ในส่วนของถังน้ำมันค่ะ ลูกค้าตัวนี้ความจุสุดนะคะ รองรับ 40 ลิตรกันเลยทีเดียว น้ำมันนะคะ ก็รองรับในส่วนของแก๊สโซฮอล์นะคะ แล้วก็เบนซินสามารถเติมได้หมดเลย ยกเว้นดีเซลนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อ ภายในห้องเครื่องค่ะ ตอนนี้ก็คือกำลังสตาร์ทรถอยู่นะ เสียงก็คือเงียบแล้วก็นิ่งมากนะคะ ด้านในนะ ตอนนี้รถประมาณ 9-10 ปีละ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ ยังถือว่าไม่ผุนะคะ ลูกค้ายังสามารถใช้งานปกติได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ สนใจเป็นน้องยาริสแดงคันนี้นะคะ ก็สามารถมาทดลองขับมาดูในส่วนของตัวเครื่องช่วงล่างกันก่อนได้นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่รอราคานะ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้แคมแจ้งราคาพิเศษให้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ บอกเลยนะว่า Toyota Yaris 1.2 รถปี 2015 คันนี้ คุ้มค่ามากๆ ไม่ว่าจะซื้อให้ลูกนะคะ ลูกค้าหรือซื้อให้แฟนนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี ขับในเมืองหรือขับเดินทางต่างจังหวัดคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเป็นคันนี้นะ สามารถติดต่อแพมเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นเบอร์ 0942899320 สำหรับ Toyota น้องแดงคันนี้ ยาริสน้องแดงคันนี้ ให้ราคาพิเศษสำหรับคลิปนี้เลยนะคะ ในราคา 300,000 ถ้วนนะคะ ในราคา 300,000 ถ้วนสำหรับใครที่พบเจอคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อแพมเข้ามาได้เลยนะคะ แคปหน้าจอและทักเข้ามาได้เลยนะคะ รีบทักเข้ามาได้เลยนะ ก่อนของหมดนะคะ บอกเลยนะว่าราคาดีตอนนี้มีคันเดียวนะคะสำหรับใครที่สนใจน้องแดงก็สามารถติดต่อแพมเข้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรหากันก็ได้นะเป็น 0942899320 หรือหากสะดวกทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับ ที่บริษัทกับแพมได้เลยนะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนอยากให้แพมรีวิวอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะคะ